สวัสดีค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ นี่คือต้น จิงจูฉ่าย ออกเสียงถูกหรือเปล่าคะ เกษตรท้ายบ้านส่งมาให้ค่ะ มาจากเชียงรายค่ะ เนี่ยค่ะ ส่งมาให้ปลูกค่ะ นี่อุ้ยสวยต้นสวยมากอยากได้ตั้งนานแล้ว เนี่ยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ เกษตรท้ายบ้านจังหวัดเชียงราย ค่ะ เป็น เอฟ ซี เนาะเนี่ยค่ะ อืมอยากได้ตั้งนานแล้วประโยชน์มากมายค่ะ อืมดูสิคะ นี่เตรียมกระถางไว้ละ เดี๋ยวปรุงดินผสมดินใหม่ปลูกใส่กระถางค่ะ เนี่ยค่ะอุ้ยต้นสวยต้นสมบูรณ์มากเลย ส่งทั่วไทยค่ะ เกษตรท้ายบ้าน จากจังหวัดเชียงรายค่ะ ส่งมาให้ปลูกเนี่ยค่ะ อุ้ยสวยงามดีใจมากๆเลยค่ะ พรุ่งนี้จะปลูกค่ะ วันนี้ค่ำแล้ว ต้นสมบูรณ์แพ็คกิ้งมาอย่างดีเนี่ยค่ะ มัดติดกล่องไม่กระทบกระเทือนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามกี่ต้นนะนับดูก่อน สี่ห้าหกเจ็ดแปดอุ้ยสิบต้น สิบต้นโอ้ยดูเตรียมกระถางไว้ เตรียมกระถางไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ ปรุงดินปลูกค่ะ อยากได้มานานแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับน้ำใจที่ส่งมาให้ปลูก เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้ ปลูกค่ะ ปลูกแล้วก็ทำคลิป อีกค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ